อ่าอ่าต่อไปสีขาวนี่เป็นคนนุ่งขาวเข้ามาเลยว่ะเมื่อกี้สีลายคุยเต็มเนี่ย อ่าอันนี้แม่เลี้ยงมีสิบห้าหกห้องขอสิบหกผืนหลวงพ่อ ครับสิบหกผืน ขอขอสิบหกผืนถ้ามีสิบหกห้องครับอันนี้อันนี้เจ้าสถานเอ่อขอสิบหกผืนครับขอขอขอสิบหกผืนนะครับอันนี้ก็จะไปติดหน้าห้องนี้ครับเอออ่าได้แล้วครับได้แล้ว
ที่ได้มาพอมาคอยนะครับเป็นพระรูปปูนปั้นที่ชุมชนนะครับโดยการนำถวายของท่านดาราองค์แก่นคำผาควายนะครับ พุทธรูปนี้
เจ้า เจ้า รุดเมื่อคืนนี่นะแต่มีดนตรีตัว กันไปเนอร์บอกกันพ้องเนอร์ช่วยกันไปเนอร์ ไปเอาไปพอไปก้อยหนักก็มีมากก็มีขบวนมาก
ทำตาขอให้ได้สองล้าน ทำสองร้อยให้ได้สองคืนล้าน อนุโมทนา พันล้านนี่เป็นเอาเอาสตางค์พันหนึ่งมันเป็นล้านครับก็เลยฮ้องพันล้าน มันง่ายดีครับเออง่ายดีครับแต่ พุทธเงินไหลนำพุทธธรรมไหลค่อนนะครับตอนนี้นะครับพุทธเงินไหลนำพุทธธรรมไหลค่อนของพุทธชัยยะมังคละแถมสิบแปดองค์นะครับ เราได้ถ่ายได้ใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนนี้นะครับพุทธเงินไหลนำนะครับ พุทธชัยยะ พุทธชัยยะมังคละพี่น้องนะครับสิบแปดองค์ครับขอโอนเป็นพุทธเงินไหลนำครับพุทธธรรมไหลค่อนครับ รวมทั้งสิบองค์นะครับที่สิบองค์นะครับถึงดาว เจ้านะครับที่ดาวสร้างนะครับมาเจออะไร นะครับบ้านทางควายนะครับ วันนี้วันนี้ พุทธชัยยะพุทธธรรมไหลค่อนเราได้ถวายให้กับแฟนนะครับของพญานาคพันล้านนะครับพุทธเงินไหลนำพุทธธรรมไหลค่อนนะครับ ทั้งหมดรวมนี้มีสาวองค์นะครับผมสาวองค์นี้มีพุทธชัยยะมังคละสิบแปดองค์นะครับเป็นพุทธเงินไหลนำพุทธธรรมไหลค่อนนะครับจะขอนะครับนำถวายให้กับแฟนนะครับขอพุทธชัยยะมังคละถวายต่อไป นะครับที่ องค์นะครับ คุณโยมคุณตาสร้างไว้ได้วันนี้ตอนนี้กำลังจะนำนะครับจะมา นะครับ ของพระเจ้านะครับ เพราะพญานาคพันล้านครับให้ประกอบของครับพญานาคพันล้าน ครับ ตกไปละนะครับ
ใครนะพี่ชาย วันนี้มันนังติวาที่ได้หูจักดีเจ
มาเลยลูกมามาหมดเลยมารับพร้อมกันขอเสียงปรบมือกัน เมื่อแขกเจ้ามาเยือน เราขออวยชัยกับทุกท่านได้ประสบโชคชัยประสบแต่โชคดี เมื่อกี้เป็นฟ้อนอวยพรนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ฟ้อนอวยพรขันดอกแล้วนะครับอันนี้เป็นฟ้อนวี เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวเลยนะ และนี่ก็จะเป็นฟ้อนทีหรือฟ้อนจ้องนะครับท่านจะเห็นว่า เรา บ้านเรือศิลป์นะครับเอามาการแสดงมาอย่างละหน่อยนะครับ ผสมผสานให้รวมตัวนะครับเลยเรียกว่า อยากฟ้อน ล้านนา
ค่ะ
นี่มีฟ้อนแงนด้วยนะครับ ก็คำตาลวันนี้ไปฝั่งพม่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยี่สิบเดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งไปทางฝั่งลาว
อ่า ค่ะเนาะ อ๋อ
โอเคนะ